สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ พาทุกท่านมาดักปลาไหลครับ วันนี้เราตุ้มสูงมา ทั้งหมดสิบหลังครับแต่ไม่รู้จะใส่หมดหรือเปล่า นะครับ อ๋อไม่ใช่ครับตุ้มตุ้มสูงแปดหลังตุ้มสั้นสองหลังครับ มีตุ้มสั้นมาสองหลัง ครับ เดี๋ยววันนี้เราใช้เต็มสูตรเลย หอยเชอรี่ครับ ไข่ไก่ น้ำปูแล้วก็ไส้เดือน เหยื่อไม่ค่อยเยอะครับ ไม่รู้จะพอเปล่าจะใส่ทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่สิบหกนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเข้าไปแล้ว ผมก็จะใส่ไปนู่นแหละครับ ในป่าบัว ตอนนี้บัวมันหุบนะครับตอนเย็นเนี่ยบัวมันจะหุบ เดี๋ยวตอนเช้ามาดูบัวบานกัน นะครับ เราจะให้ดูบรรยากาศของปีที่แล้วด้วยว่ามันเป็นยังไงนะครับผมมีถ่ายวิดีโอเก็บไว้อยู่ ไว้ใส่ไปโน่นครับลงไปใส่ข้างล่างโน่น ริม อ่า นั่นแหละครับในป่าบัวไปทางโน้นครับ ดูว่าใส่ตรงไหนได้ก็เสียบไปเลยครับ ไม่มีเวลาครับวันนี้ จะใส่ในสานี้สาธิตให้ดูสักหลังหนึ่งครับ เดี๋ยวรอไปเจาะก่อนครับ ครับหลังหนึ่งก็จะเอาตรงนี้แหละครับ นะครับ เอาตรงนี้เลย ใส่เหยื่อเลยครับ อ่ะเดี๋ยวใส่เหยื่อกันเลยครับ เสร็จแล้วก็ เขย่าครับ โอเคครับเสร็จครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดียามเช้าครับ เจ็ดนาฬิกาครับ พาทุกท่านมายกตุ้มปลาไหลครับที่มาใส่ไว้เมื่อวานนี้ ก็ ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ตัวหรอกครับ แต่อยากจะพามา ชมดอกบัวครับ บัวแดงครับ นู่นครับเดี๋ยวจะพาเดินชมเดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปข้างล่างด้วยครับ บัวแดงเต็มเลยครับ ก็ ใส่ไว้ทั้งหมดก็มีตุ้มสูง แปดหลังตุ้มสั้นสองหลังครับ ก็ อย่างที่บอกแหละครับไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ปลาไหลครับแต่ว่าอยากจะพามาชมบรรยากาศ แล้วก็ จะเปรียบเทียบบรรยากาศเก่าๆให้ดูด้วยครับ คือบรรยากาศเก่าๆของปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ เดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็ ก่อนปีใหม่ จะมีอยู่สองคลิปนะครับผมจะผมจะตัดออกมาให้ให้ชมกัน นะครับ ที่ไม่ได้ลงให้ดูนะครับ นู่นครับบัวครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดูครับ เราจะยกไปด้วยนะครับก็ ดูไปด้วยนะครับ ก็ ปีแล้วผมก็มาใส่ในบ่อนี้ อ่าเดือนกุมภาพันธ์มันไม่มีตัวครับ บ่อนั้นมีตัวหนึ่ง แล้วก็ไปได้มาทางนู้นครับทางบัวแดงทางนู้น ส่วนเดือนธันวาคมปีที่แล้วก็มาใส่ บ่อนี้ก็ วันแรกก็ได้สองตัวครับบ่อนู้นวันวันแรกได้สี่ตัว วันที่สองบ่อนี้ได้ตัวหนึ่ง บ่อนู้นได้สามตัวเดี๋ยวผมจะลงคลิปเก่าๆให้ดูด้วยครับจะตัดมาลงให้ดูด้วยนะครับ เพื่อดูบรรยากาศ อ่าว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ มาชมกันเลยครับ ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่าน เพื่อนๆ มีผ้าทุกท่านมายามตุ้มปลาไหลครับ หกโมง เกือบเจ็ดโมงแล้วครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ บรรยากาศยามเช้าครับ อันนี้เบิ่งครับ อันเลี้ยวไปบ่ ทางพี่ก็เป็นห้วยขาครับพี่น้อง หมายผมก็ใส่นั่นแหละครับแต่ว่าใส่น้ำเลิกครับ มันน่าสิถือครับเพราะว่ามื้อนี้อากาศเย็นแห้ง ใส่ตื่นก็บ่ได้ครับควายมันยำครับเดี๋ยวเขาควายมาผูกอีก เลยเอาลงเลิกครับพี่น้อง ไปพี่น้องไป ยามกันเบิ่ง เอาเบื้องหลังนี่พี่น้องเมื่อวานบ่ถือ มื้อนี้ถือบ่ แต่บ่ถือก็คือสถานีบ่มีปลาไหลพี่น้อง อุ้ยครับพี่น้องว้าว ต่อพี่น้อง เบื้องหลังนี่ครับ เมื่อวานถือสามโตมื้อนี้สิมีบ่ โอ้ ตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ตัวหนึ่งพี่น้องตัวหนึ่ง โอ้ขี้ตมเขา เดี๋ยวตัวหนึ่งพี่น้อง งามๆอยู่ ต่อพี่น้อง นะ ลักษณะ มีคนมายกครับยกแล้วก็เอาบัวลงให้ครับพี่น้อง เออเอาเก็บบัวครับ นี่ครับคือสิมายกเบิ่งครับพี่น้องยกแล้วบ่เสียบไปกันอีกโอ้ย มันก็ถือกอยู่ตัวหน่อยตัวหนึ่ง มีปลาไหลอยู่ครับ ผมยกเบิ่งแล้วเขาก็บ่ลงให้ครับ ไปต่อพี่น้อง รู้สึกว่าน้ำสิลดแห้งพี่น้อง ว่าตอนใส่น้ำสิอยู่ประมาณนี้ นี่ครับน้ำสิลดแห้งพี่น้องน้ำลงแห้ง อุ้ยพี่น้อง ว้าว ไงเลยพี่น้อง โอ้ เหยื่อ เอาเหยื่อเก่าสองคืนมาผสมกับเหยื่อใหม่พี่น้อง แล้วก็ใส่สองคืนพี่น้องนี่คืนที่สองครับ โอ้ใหญ่เลยพี่น้อง งามงามงาม ใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่น้อง โอเคเลยครับ โอ้ดินดีขนาดเลย มันสิคือกันกับมันสิพุ่งออกพี่น้องเลย โอ้ ดินดีขนาดเลยมันสิพุ่งออกว่าพี่น้อง ต่อพี่น้อง ตุ่มสันอีกครั้งหนึงครับโอ้ยเอียงเอียงบ่ถือหรอกพี่น้องเลย โอ้ สองตัวพี่น้อง มาคูณตัวหนึ่งตัวหนึ่งนิดหน่อยครับ ได้มาสองตัวพี่น้อง มาชมกันเลยครับ รีบชมบ่อนี้ก่อนเลยเนี่ย เจ็ดโมงเช้าครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว มาดูครับบ่อนี้ใส่ไว้หนึ่งหลัง ยังมีตัวไหม เก็บไปแล้วสามตัวไม่รู้มันจะมีหรือเปล่าครับเนี่ย มีคงตัวไม่โตหรอกครับมันหมดแล้ว นะครับไม่มีครับมีหอยลูกเดียว แสดงว่าหมด ปลาไหลไม่มีแล้ว มีหอยลูกเดียวครับ ไปต่อครับมาชมบ่อนี้บ้างครับ บ่อนี้ใส่ไว้สองหลังครับ มีตัวไหม ใส่น้ำลึกนะครับเนี่ย น้ำค่อนข้างลึก มันหลงขี้โคลนครับ ไม่มีเหมือนเดิมครับ แมงเต่าตัวเดียว ไปต่อครับ สายงานนี้กินแห้วแล้วล่ะครับ ไม่เป็นไรครับพามาชมบรรยากาศ แมงก็ต่อเต็มเลยครับปลาไหลตัวเดียว โอ้โหแมงก็เต่าเยอะจริงๆครับ ปลาไหลตัวหนึ่งครับ นะครับ เกี่ยวกับคุณอยู่นิดหน่อยครับ เอารอดแห้วแล้วครับ ไปกันต่อครับ อันนี้พาลุยน้ำครับ กองเกงขึ้นสูงๆหน่อย เพราะว่าเดินลงทุ่งดอกบัวครับเดินลงไปในป่าป่าบัวเลย คาดว่าจะ นะครับบัว ดูบัวครับ สุดลูกหูลูกตาเลยครับเนาะ นกน้ำก็เยอะๆครับ ว่าน่าจะมีแต่แมงกะเต่าครับ แมงกะเต่าน่าจะเยอะมาก เอาดูหลังนี้ครับ ใส่ไว้ที่โล่งๆเลย น้ำลึกๆเลย แมงกะเต่าน่าจะเยอะมากครับ มีแต่แมงตับเต่าจริงๆครับ ไปต่อครับลุยน้ำดูดอกบัวไปเพลินพางครับ ดูบัวครับบัว น้ำลึกนะครับเนี่ย น้ำประมาณ ถึง โคนขานะครับ มาผิดทางครับ ไปไม่ได้ครับบัวเยอะ ดูบัวครับบัว ดอกบัวครับ ดูดอกบัวครับ ถือว่ามาชมบรรยากาศด้วยกันครับ นะครับ ต้องหันซ้ายหันขวาครับมันไปไม่ได้ครับติดบัว มาใส่ไว้ในเกาะนี่ครับสามหลัง นี่ครับตรงนี้ ตรงโน้น ดูบัวโอ้ยดูนกครับ นก วิ่งกันเต็มเลย ดูดอกบัวครับ งามเลยโอ้ยเต็มไปหมดเลยดูนก บินเต็มเลยครับ ชมบรรยากาศครับ ไม่น่าจะมีปลาไหลหรอกครับ มาแล้วก็ยกดูกันครับ แต่มีตัวไหม อ๋อมีมีครับมี ลงมาอยู่ในตรงนี้จริงครับ ตัวไม่โตหรอกครับอุ้ย โอ้ยก็เท่าหมาคูนนี่ครับตัวหนึ่ง เต่าเพียบเลย ได้มาตัวหนึ่งครับ ไปกันต่อครับ ดูดอกบัวไปด้วยครับ บรรยากาศ บัวที่สวยครับ อ่ะมาดูตุ้มกัน ใส่ไว้สามหลังครับเกาะนี้ ถึงอยากจะลงไปเกาะนู่นครับแต่มันลึก ดูดอกบัวเต็มเลยครับ โอ้ อ่ะมาดูอีกหลังครับ เมื่อกี้ได้ตัวเล็กไปตัวหนึ่งเท่าหมากคูนนี่ ปลาไหลมันลงมาข้างล่างจริงๆครับ เอ้านี่ก็มีครับ แสดงว่ามันอยู่ก่อนนี่ครับ รอดแห้วกันแล้วครับ วันนี้ เอาตัวใหญ่กว่ากว่าเดิมนิดหน่อยครับ ต่อครับได้มาตัวหนึ่งครับ เอาครับได้มาตัวหนึ่งแมงก็เต่าอีกสองสามตัว โอ้โทรศัพท์ตกน้ำครับเมื่อกี้ มันล็อกไม่อยู่ยังไงไม่รู้ ปลาไหลมันจะออกครับก็เลย ขยับไป นี่ครับ ถุงนี้ปลาไหลมันจะออกก็เลยขยับไปหยิบปลาไหล โทรศัพท์ตกน้ำเลย ไปต่อครับจะถ่ายได้จบเปล่าครับโทรศัพท์มันตกน้ำครับ ชมบรรยากาศดอกบัวนะครับแล้วก็ผมจะไปตัดต่อคลิปอีกทีนึง ก็ ถ้าไม่ได้ก็จะจบไว้แค่แค่นี้ก่อนนะครับ โทรศัพท์มันตกน้ำครับ อู้อันนี้มีครับ หน้าจอเริ่มลายแล้วครับ มีตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ใหญ่กว่ามะคูนอยู่ครับแมวเต่าเพียบเลย ก่อนนี้สามหลังได้สามตัวครับ ไปกันต่อครับจะถ่ายต่อได้จบหรือเปล่าครับ ไม่รู้จะถ่ายต่อได้จบเปล่าครับ นู่นครับดอกบัวครับ โทรศัพท์มันตกน้ำครับ